โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันเลยกัน <laughs> สวัสดี โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ก็มาทำตามสัญญานะครับผมโหวตอะไรก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่อัน3นะ แต่ถ้าคิดว่าผมไม่แน่จริงแต่แน่นอนก็โหวตมาดิแล้วมึงเด้อ 62% จาก 167 โหวตแล้วมาดูนี่นะครับผม แต่ว่าพอจะมีเกมผี Roblox แนะนำไหมพอดีไม่กลัวผีแต่ขอเน้นๆเอาให้กรีดพอจะมีไหมคนแน่นอนอยากเจอวะแม่งไม่มีใครคอมเมนต์เลยเว้ยหมายความว่าไงวะหมายความว่าพวกมึงไม่เล่นเกมผีกันเลยแต่ดันโหวตเกมผีอย่างนั้นเหรอวะไอ้พวกนี้เนี่ยนะ ส่วน เบนเทนได้ผม 31% นะเดี๋ยวผมอัดคลิปไว้แล้วแหละแต่ว่าคงยังไม่ได้ลงเร็วๆนี้หรอกนะก็ไม่รู้ว่าคลิปผีกับคลิปเบนเทนอันไหนจะปล่อยก่อนนะแต่เป็นว่าคลิปนี้คือคลิปผีน้องซึ่งฉันเตรียมไว้แล้ว The Mimic นี่ใครอายุต่ำกว่า 13 ห้ามดูน้องแล้วก็ ใครที่เปิดครึ่งจอดูนะครับผมนะมึงรีบเปิดเต็มจอเดี๋ยวนี้เลยนะเปิดเต็มจอด้วยนะถ้าใครเป็นผู้ชายเปิดครึ่งจอเนี่ยขอให้จู่เล็กลงนะครับผมนะส่วนใครเป็นผู้หญิงก็ขอให้อกกระดานนะครับผม <laughs> ต้องเปิดเต็มจอนะเปิดก็เกมเลยมา พวกเองคงไม่อยากดูหรอกเล่นจบอะว่าเป็นยังไงเว้ยคงอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าพี่คนนี้เนี่ยมาเล่นเกม Mimic ไอ้น้อง <laughs> โอ้ยหน้าตาสวยนะ โอ้ยังอยู่กันกี่คน1 2 3 4 5 6ประมาณ7คน8คน ตามเพื่อนไปก็แล้วกันเกมนี้มันโดดไม่ได้แต่วิ่งได้ เชี่ยกูอยู่ท้ายสุดปะเนี่ยเอ้ยกูไม่อยู่ท้ายสุด ว่าไงเพื่อนเพื่อน นั่นไงมันเอาแล้วเฉยๆนะก็เฉยๆก็เคยผ่านเคยเห็นอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยเนาะก็เฉยๆนะมันก็แค่ผีอ่ะวันนี้บอกว่าคราวนี้คงไม่อัดเฟลอีกนะเพราะว่าเช็ค OBS ก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมใหม่ไง หาผีเสื้อเพื่อเปิดประตู Butterfly เขียนไงว่า Butterfly <laughs> เขียนไงว่า Butterfly <laughs> เอาออกกันหมดแล้วเห็นไหมโอ้ด่านนี้มันไม่มีใครเล่นมันยากเกินไงนี่ Butterfly เก็บกูบอกแล้วเข้ามากี่คนก็ตามอ่ะ10คนหรือ20คนมันก็เหลือ4คนแค่นี้แหละ เฮ้ยตีรอแป๊บนึงตี รอกูก่อน Player จะมีชีวิตแค่เดียวชีวิตเดียวในโหมด hard เอาเปิดนะเอ้าแล้วตะกี้ไม่เปิด what the fuck <laughs> แสดงว่ามีคนทำสำเร็จอ่ะเด็ ผู้กล้ายูชาซามา ขอสักคนที่เป็นผู้กล้า ไอตีอยู่ไหนวะตี นี่เดินตามไอตีก่อนไหนว่าผีขอเจอเลยได้ผี ผีแมปนี้เป็นไงวะ พยายามเข้ามาหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่เจอ เพิ่งได้เล่นจริงๆก็ตอนนี้แหละ กูไม่อยู่ข้างหลังกูวิ่งก่อนเลย นี่คืออะไร เฮ้ยรูปปั้น control กด E ไม่ได้ เฮ้ยให้กูอยู่หลังสุดเด้อเฮ้ยแล้วนั่นแขนใครอ่ะ หรือว่ากิ่งไม้กิ่งไม้มีแขนด้วยเหรอเฮ้ยตามไปตีไปดีกว่า ตีรอด้วยตี เฮ้ยเดี๋ยวนั่นไม่ใช่คนนะตี ตี ไอตี ไอตีนั่นไม่ใช่คน <laughs> ไม่ใช่นะพวกเรามากับกันแบบเรียบๆเลโก้นะตีนะ <laughs> ไอ้รูปร่างอย่างนั้น เฮ้ยอ๋อหาอะไรอะหน้ามึงน่ากลัววะ <laughs> ทางนั้นมันมีปีศาจนะ กูไปกับเพื่อนกูดีกว่า นั่นไงตี เสียงอะไรอ่ะ อันนี้โหมดไม่ใช่โหมด hard นะน่าจะเป็นเอ้ยแต่มันขึ้นว่าโหมด hard ไม่ใช่เหรอวะ ตีรอกูด้วยตี <laughs> โอ้โห เฮ้ย นี่มันป๊อปปี้ตี นั่นไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหมตี ตี <laughs> วิ่งไล่ <laughs> เสียงอะไรวะ โอเคตีมันอยู่ตรงนี้ตีมันมาแล้วตี <laughs> วิ่งขึ้นนำเลย มาปะไม่ตาม แสดงว่าน่าจะเป็น puzzle ง่ายๆนะ มันตามเรามาอยู่ตีมันตามเราอยู่ ตีเรากูด้วยตี โอ้โหตีนั่นมันขาอะไรอะตี กินกอบบิน หรือว่าฮอปปี้ เจ้านายให้ดุ่งเจ้าฮอปปี้ โหหน้ามึงน่ากลัวผีกันอันนี้คืออะไรต่อ อ๋อคือเราเข้ามาที่นี่เราก็ต้องไปตรงนู้นใช่ไหมWhat's that? เพื่อนไปไหนหมดวะ ไอ้เชี่ยตกใจเพื่อน มีกะโหลก กะโหลกศีรษะมนุษย์ เปิดแล้วเชิญ เชิญเลยเชิญชม เข้าไป กูต้องกลัวไหมกูถามหน่อยดิกูต้องกลัวไหมไอ้ช็อตตะเกีย นะดับบี้ตะกี้ยังน่าดูน่ากลัวกว่าอีก อะไรเกิดอะไรขึ้น อยู่ไหน แล้วใครมันพยายามวิ่งกลับไปวะ นี่คืออะไร เดินเข้าไป I need draw sometime อย่างแรก ต้องการอะไรบางอย่าง อย่างแรกคืออะไร ถ้าวิ่งมันตลกจังวะ โอเค โอเค เพื่อนกดวิ่งกูกดวิ่งอ่ะแป๊บหนึ่งคนดู กบร้อง กบร้องเมื่อกี้ คืออะไร ทูบ Object offer to bless her one dark แล้วก็ one light คือจะมีดาบแสงความมืดแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้เหรอ ดาบแห่งแสงเหรอ Excellent Blade เปล่า ดาบพิฆาตความมืดทั้งปวง เสียงอะไรวะ โอเค กูชัดเจนแล้ว กูเห็นแล้ว Come on come on come on baby ให้คุกกี้จำได้กัน โอริจูรุ <laughs> เพื่อนตายไปแล้วเหรอ หาซอส ซอสมะเขือเทศ โอ้โห ปิดกูสองทางเลย ไอ้เชี่ย โอ้ เรียบร้อยกู เรียบร้อย กดรีไว้เลย 100 Robux สเปก <laughs> ไอ้ยี่กูโดนบักสองตัวเลยอะแล้วดาวแห่งแสงและความมืดอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะไอ้คนที่เป็นงานคือตายหมด เหลือคนที่ไม่เป็นงานใช่ไหม เอ้ยพาน หาดับยังไงวะ Excellent Blade ไม่ได้ใช้ไซกะเหรอ กูเกิดมาแล้ว พร้อมกับหนึ่งชีวิต และไฟ เราเปิดไม่ได้ <coughs> I most certainly what by a day I would let my impulsive feeling get the best for me ไม่รู้จัก <laughs> แปลว่าอะไร ต้องการบางอย่างที่ปกติ วันหนึ่ง มีปีศาจ อ๋อ เหมือนเขาต้องการเชิญชวน นะฮะ นี่ก็สื่อไทย <coughs> ทำไมไม่เอาผีนางรำมาบ้างวะ แล้วทำไมกูเปิดไฟไม่ได้ วัด เขตห้ามใช้ไฟเหรอ take spirit 2อัน ฟูตามโหลด แล้วก็เบิร์นอะไรสักอย่าง ให้ไปเอาวิญญาณ มีวิญญาณของเซนอนเพื่อใช้ Excellent Base Stay Together โอเค กูโดนก่อนคนละ โอเค โอเคแอมได้ กูคนแรกเลยพอกูหันไป เจอก่อนคนแรกเลย และคน <laughs> ดูศพกู และไอ้นั่นไหนวิ่งเข้าไปคนแรกมันไม่โดนเว้ยมันโดนกูไอ้